เชียงรายครับเชียงรายแนะนำเมนูแปลกหากินยากในจังหวัดเชียงรายครับกับเมนูสับปะรดทอดนะครับภายในงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี 2568 ครับ พาคุณผู้ชมนะครับไปดูของกินสุดแปลกนะครับที่หากินได้ยากครับซึ่งอยู่ในงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดประจำปี 2568 คือเมนูสับปะรดทอดซึ่งร้านนี้นะครับแป้งจะมีรสชาติกรอบหวานมันเมื่อผสมกับรสชาติอมเปรี้ยวของสับปะรดแล้วต้องบอกว่าลงตัวสุดๆครับยิ่งถ้ากินตอนร้อนๆรสชาติจะคล้ายกับพายสับปะรดคนที่ชอบกินสับปะรดนะครับต้องห้ามพลาดครับโดยสับปะรดทอดทางร้านจะใช้เป็นสับปะรดพันธุ์ภูแลไซส์จัมโบ้อีกด้วยล่ะครับ
สำหรับใครค่ะที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวงานพ่อขุนเม็งรายมหาราชและงานกาชาดปีนี้ค่ะ ก็ลองไปชิมกันดูได้ ร้านตั้งอยู่บูธขายของชมรมแม่บ้านมหาดไทยใกล้กับเต็นท์สอยดาวและเต็นท์กิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายค่ะ ราคาค่ะเริ่มต้นชิ้นละ 10 บาท โดยงานค่ะจะมีไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้ ที่บริเวณสนามบินฝูงบิน 416 เชียงราย สนามบินเก่าอำเภอเมืองเชียงรายนั่นเองค่ะ
อ๋อมันเหมือน